สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง D4S นะคะ Toyota Camry 2.0G d4s เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ VVTiW นะคะ เครื่องตัวใหม่เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ Cruise Control ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์หยักแล้วนะคะแอร์ดิจิตอลนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วย ลายไม้รอบคันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า central lock นะคะ ม่านด้านข้างค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 22,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะหรูหรามากๆเลยค่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังค่ะ รถสภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เก็บรายละเอียดงานอีกทีหนึ่งนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์หยักด้วยค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะกุญแจสำรองครบ 2 ดอกเลยนะคะ Toyota Camry นะคะเครื่องยนต์ 2.0G d4s เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ